เบิ่งแล้วชีวิตของคน มันบ่แน่บ่นอน อาตมาก็ขอเว้าถึงคุณงามความดีของเด็กหญิงสาวผู้หนึ่ง ที่มีความสัมพันธ์กันกับช้าง อาตมาก็เบิ่งประจำ เบิ่งแต่เพิ่นเฮ็ดคลิปที่แรกๆ ที่อาตมาอยากเว้าก็คือว่าเห็นคุณงามความดีของน้ำใจของมนุษย์ เด็กผู้หญิงที่มีการรักสัตว์ แล้วก็สัตว์ก็ให้ความสัมพันธ์ไว้เนื้อเชื่อใจ เฮาก็น้อยนักน้อยหนาที่สิเห็นภาพแบบนั้น แต่แล้วก็เรื่องบุญเรื่องกรรม เรื่องชีวิตของคน การใช้ชีวิตเกิดมา มันก็บ่แน่นอน เพราะว่าเฮาเกิดมาก็เอาความตายมาพร้อม เวลาที่เฮาเกิดมาจักสิได้ใช้โดนปานใด มันก็บ่แน่บ่นอน เมื่อชีวิตได้มาแล้ว เฮาก็บ่ฮู้ว่ามันสิยืนยาวไปฮอดไส แต่คุณงามความดีที่เฮาได้เฮ็ดไว้สร้างไว้ เฮ็ดให้โลกได้ประจักษ์ได้ว่าคนผู้หนึ่งมีความสามารถ บัดนี้เฮาก็คงสิได้เห็นแต่เพียงภาพความจำความหลัง ที่นางผู้นี้ได้กระทำไว้ ก็ได้สอนเฮาหลายๆอย่าง เป็นสติ สอนจิตสอนใจของเฮา ว่าคนเฮาได้ชีวิตมาแล้ว มันบ่แน่บ่นอน ชีวิตเพิ่นว่าบ่ให้มีไว้โชว์ ชีวิตเพิ่นให้เอาไว้ใช้ เฮาสิใช้ไปแบบใด สร้างแบบใด เฮ็ดคุณงามความดี เด็กหญิงที่เลี้ยงช้าง มีความสัมพันธ์กับช้าง อาตมาก็บ่ได้รู้จักเป็นการส่วนโตดอก แต่ว่าได้ติดตามมา ได้ติดตามชีวิตเด็กหญิงคนนี้ เป็นคนขยัน เป็นอภิชาตบุตร ต่อพ่อต่อแม่ ต่อปู่ต่อย่า ปู่ย่าตายาย เสียอกเสียใจเบิด ในการจากไป รวมทั้ง FC แฟนยูทูบของเพิ่น ก็ได้ร่วมกันไว้อาลัย แต่ว่าเพิ่นกะไปแล้วเนาะ ก็ขอให้ เล่าไปสู่คติไปเป็นนางฟ้าอยู่บนสวรรค์ เราก็สร้างคุณงามความดีบุญภายโลกบุญทางโลกเบิดซ้ำนี้ เราก็สิได้ไปอยู่สู่ภพสู่ดี สู่ภพหน้า อนุโมทนาบุญกุศล อาตมาติดตามเจ็บเพิ่นเบิ่งเคปเพิ่นอยู่เรื่อยๆ เพิ่นโอ้ยสอนเพิ่นกำลังพอดีอาตมาเบิ่งยามใดก็น้ำตาสิไหล แต่ว่าต่อไปก็สิบ่เห็นเพิ่นอีกแล้ว ที่อาตมาเว้าลงไปนี่ก็บ่ว่าซั่นสิเด้อเพราะว่านึกถึงคุณงามความดีว่าลูกหลานของเฮา สิหาอภิชาตบุตรได้จังซั่นมีบ่ สำหรับเด็กหญิงผู้หนึ่งอยู่กำลังวัยเรียนวัยคะนองจังซี่ ส่วนมากสิมักเสพมักสนุกมักสำบายแต่เราก็เป็นคนขยันเพราะว่าเรามีเพื่อนมีน้องสาวเป็นสัตว์ที่น่ารักเราก็คอยประคอง อาตมาก็สิบ่บอกไปหลายเนาะมันก็ตกกระเทียนแต่ว่า ให้เฮาเบิ่งคุณงามความดี ให้เฮาลองศึกษาเบิ่งว่าชีวิตของเฮามันบ่แน่นอน บ่ว่าผู้เฒ่าบ่ว่าเด็กน้อยบ่ว่าผู้หนุ่ม ถึงข้าวมากก็ต้องไปต้องจาก ร่างกายเขาให้เฮามาได้เขาก็ยึดของไปได้ อันนี้เป็นสัจธรรมของชีวิตของมนุษย์ ให้จำได้ว่าเฮาเกิดขึ้นมาเฮาก็เอาความตายมานำ บ่มีไผสิหนีพ้นจากของหมู่นี้ ผิดอยู่ว่าไว้หรือซาส่ำนั้นตามกาลเต็มเวลาเนาะ คิดเบิ่งแล้วบ่น่าย้านดอกในเรื่องความตายยิ่งหรือชายมวลมนุษย์ต้องสิเห็นเจอพ่อ ถึงข้าวนอบ่หนีเว้นกลางเว้นขึ้นเศร้าบาย ฮอดวางตายจะต้องตายบ่สามารถดีกลี่หนีพ้นปลอดภัย บ่มีไผดีกได้แม้ตั้งแต่อรหันต์ เพิ่นก็ไว้ชีวันสิ่งสิกันบ่มีแท้ ความป่วนแปรบ่คงที่เป็นของมีประจำโลกผู้โชคดีเท่านั้นจังยึดมั่นอยู่โดน แต่ก็หากบ่พ้นจากเขตอันตราย บุญบ่หลายก็ตายเร็วไปพังแต่ยังน้อย ร่างคนตายตอนเฒ่าร่างคนตายตอนหนุ่ม พรหมลิขิตขีดเส้นบ่หนีเว้นดอกวางข้าว หอดวางแล้วสิลีอยู่ดาวหรือสิลีอยู่ในดง หรือสิลงบาดาลหมอบเน่าเศร้าดี หรือสิหนีไปส่วนผู้ผนังทำเทียนก็ตามแล้วหนีไปเดียนฟากฟ้าก็หามนมิงมอน แม่นว่าขอไว้ก่อนผ่อนมันก็บ่มีฟัง บ่มีหวังอุทธรณ์ทศภาคดีโดยแมง หาลังเทียคิดอยากตายเพราะแห้งมันก็บ่ตายให้สมหัวใจสมอยากสมพ่อเพิ่นฝากไว้กวีขอภาคประพันธ์ เพิ่นว่าไม่ถึงตายก็ไม่ตายวายชีวาทใครพิฆาตเข็นฆ่าไม่อาสันถึงข่าวตายจะต้องตายวายชีวันไม่มีใครฟาดปั่นก็ตายเอง ความตายมันบ่แน่บ่นอนเนาะขอฝากไว้เฮาสร้างคุณงามความดีไว้ จ้างเด็กหญิง เอิ้นเพิ่นว่าน้องฟิล์ม แล้วก็น้องสุพรรษาของเพิ่น มันบ่แน่บ่นอน อายุของเพิ่นเพิ่ง 10 กว่าปี ให้เฮาเห็นปุถุชนจำไว้เป็นตัวอย่าง เพิ่นบ่ให้ประมาท สร้างคุณงามความดีไว้ เมื่อเฮาล้มหายตายจากไปแล้ว ผู้อยู่บนโลกใบนี้ หรือว่าผู้อยู่เบื้องหลัง ก็จะได้คิดฮอดคิดถึง อนุโมทนาสาธุ ขอเจริญพร